สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องพักดูหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Signal สัญญาณลับล่าข้ามเวลา 2 กุมภาพันธ์ ปี 2000 จางแทจิน ลูกชายเจ้าของบริษัทอินจูซีเมนต์มาหาดงจินที่บ้าน ซึ่งเฮซึงก็อยู่ที่นั่นด้วย เฮซึงมารอติวหนังสือกับซอนอู แต่ซอนอูยังไม่มา ดงจินจึงบอกให้เฮซึงกลับไปก่อน แทจินก็ถามกับเฮซึงว่าให้ซอนอูมาติวหนังสือให้เหรอ ทำไมจะเข้ามหาลัยโซงั้นเหรอ คนมันจะเข้าไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้หรอกนะ ไอ้พักซอนอูมันก็อวดดีจริงๆ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เฮซึงก็จึงตอบกลับแทจิน นายเก่งมาจากไหนเหรอ ที่ได้ที่หนึ่งของระดับชั้น ก็เพราะว่ามีติวเตอร์มาติวให้ แต่ซอนอูได้ที่3และยังเรียนด้วยตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นคนที่เก่งจริงๆ ก็คือซอนอูไม่ใช่นายที่ใช้บารมีของพ่อ แทจินก็จึงโมโห ทำร้ายร่างกายเฮซึง ลูกชายของประธานอินจูซีเมนจางแทจิน คือเขาจริงๆเหรอครับ ใช่ค่ะ คือเขานั่นแหละ มันก็แค่นั้นเองครับ แค่คุณพูดไปตามตรง ทำไมต้องทำแบบนั้นกับพี่ของผมด้วย คนที่ผิดตัวจริงเขายังใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พี่ของผมเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย กลับต้องมาตายตั้งแต่อายุยังน้อย ซอนอูเขาตายแล้วเหรอคะ ใช่ครับ เขาฆ่าตัวตายเมื่อ15 ปีก่อน ฆ่าตัวตายเหรอ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ผ่านไปสักพักพอฉันเริ่มทำใจได้ ฉันก็ไปเยี่ยมซอนอู เธอไม่ใช่คนผิดหรอก คนอื่นต่างหากที่ทำผิดต่อเธอ เพราะฉะนั้นลืมทุกอย่างและเริ่มต้นใหม่ ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันเองก็จะเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน ฉันจะไม่ยอมแพ้ ซอนอู ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษจริงๆ ฉันเจอซอนอูครั้งสุดท้าย เขาดูไม่เหมือนคนที่จะฆ่าตัวตายเลย เขามีสีหน้าที่สดใส แถมยังปลอบฉันด้วย ฉันผ่านคืนวันที่เลวร้ายได้ก็เพราะเขา และฉันพยายามอดทน ถึงได้อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับคุณมันเป็นแบบนั้น แต่สำหรับพี่ชายของผมมันไม่ใช่ ทันทีที่เขาออกมาจากสถานพินิจ เขาฆ่าตัวตายด้วยการกรีดข้อมือของเขา ตอนนี้มันยังไม่สายนะครับ ช่วยล้างมลทินให้พี่ของผมด้วย มีทางเดียวก็คือคำให้การของคุณ ไม่ค่ะ ฉันทำไม่ได้ ฉันมีสามีและลูกสาว ในที่สุดฉันก็มีครอบครัว ฉันจะไม่ยอมสูญเสียมันไปอีก คุณรู้ไหม ทั้งที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่ทุกคนกลับชี้นิ้วมาที่ฉัน แล้วก็บอกว่ายายนั่นมันทำตัวยังไง ถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับมัน จะ15 ปีหรือตอนนี้มันก็ไม่ต่างกันหรอกค่ะ ทุกอย่างมันก็เป็นเหมือนเดิม แล้วพี่ชายของผมล่ะ เฮซึงก็เดินลุกหนีออกไปจากคาเฟ่ สายสืบชาก็ห้ามหมวดพักให้ใจเย็นๆ อายุความของคดีข่มขืนมันหมดลงแล้ว ต่อให้เธอให้การ นายก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี คุณคงไม่เข้าใจว่าจางแทจีนมันเป็นใคร พ่อของเขาเป็นเจ้าของอินจูซีเมนต์ เป็นหลานของสสจางยองชอน เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ที่อินจูอย่างกับพระราชา แต่พี่ชายของผมต้องตายตั้งแต่อายุยังน้อย เขาถูกใส่ร้ายและตายอย่างน่าสมเพช แต่คนร้ายตัวจริงกลับได้ใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่มันความยุติธรรมแบบไหนกันแน่ แล้วหมวดพักก็รีบวิ่งออกมาจากคาเฟ่สายสืบชาก็ห้ามเอาไว้ไม่ทัน 15 กุมภาพันธ์ ปี 2000 สายสืบอีทักหัวหน้าคิมที่เพิ่งขับรถมาจอด รถสวยจังเลยนะครับ คงจะทำเงินได้ดีสิท่าถึงได้มีเงินซื้อรถคันใหม่ แค่เป็นหัวหน้านักสืบที่โซลมันคงได้เงินไม่มากมายสินะ ถึงได้ต้องทำนู่นทำนี่ให้คนอื่นอยู่ตลอดเวลา อย่าคิดว่าผมจะไม่รู้นะครับ เรื่องที่อินจูมันเป็นยังไง และผมก็จะไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปด้วย สายสืบอีเดินเข้ามาที่โต๊ะทำงาน เจ้าหน้าที่ชาก็มาชวนสายสืบอีออกไปสืบคดีกัน เพราะเจ้าหน้าที่ชาเป็นห่วงสายสืบอี ช่วงนี้สายสืบอีดูแปลกไปตั้งแต่กลับมาจากอินจู เขาไม่ค่อยหัวเราะและไม่ค่อยคุยกับใคร เลยอยากจะทำให้เขายุ่งๆ จะได้ไม่ต้องคิดเรื่องอื่นอีก เจ้าหน้าที่ชากับสายสืบอีนั่งรออยู่ในรถดักซุ่มดูคนร้ายที่ออกก่อเหตุขโมยทรัพย์สินตามบ้าน กลับมาที่ปัจจุบัน สายสืบชาเป็นห่วงหมวดพักเลยมาหาที่บ้าน เธอก็นึกถึงคำที่หมวดพักพูดก่อนที่หมวดพักจะออกไปจากร้านคาเฟ่ เรายังมีโอกาส ไม่ใช่ตอนนี้ แต่เป็นในอดีต มันต้องมีหนทางแน่ๆ ถ้าตอนนั้นจับคนร้ายตัวจริงได้ ทั้งพี่ผม ทั้งสายสืบอี ก็ต้องรอดชีวิตแน่นอน หมวดพักอยู่ที่บ้านร้อนรนรอเวลา 5 ทุ่ม 23 นาที ส่วนในอดีต เจ้าหน้าที่ชาที่รออยู่ในรถกับสายสืบอีที่กำลังนอนหลับอยู่ ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เธอจึงมองหามัน ในขณะนั้นสายสืบชาเองก็อยู่ที่หน้าห้องของหมวดพักกำลังจะเคาะห้อง คุณนักสืบอีแจฮันครับ คุณนักสืบอีแจฮัน เจ้าหน้าที่ชาก็กำลังจะหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมา สายสืบอีก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาพอดี เพราะเสียงของขโมยที่กระโดดลงมาจากกำแพงบ้าน สายสืบอีกับเจ้าหน้าที่ชาจึงรีบลงจากรถและวิ่งตามคนร้ายไป หมวดพักก็ไม่ได้รับเสียงของใครตอบกลับมาเลย แล้วสัญญาณวิทยุก็ขาดหายไป เจ้าหน้าที่ชากับสายสืบอีก็วิ่งตามจับคนร้ายไม่ทัน ทำไมฉันหลับ เธอถึงไม่ดูคนร้ายเอาไว้ล่ะ ขอโทษค่ะ พอดีฉันได้ยินเสียงแปลกๆ มาจากวิทยุก็เลยมัวหามันอยู่นะคะ วิทยุเหรอ ก็เครื่องรางนำโชคของรุ่นพี่ไงคะ ฉันได้ยินเสียงของมันดังขึ้นจริงๆ มันเก่าขนาดนั้นจะมีเสียงได้ยังไง อย่ามัวแต่สนใจเรื่องนั้นเลย ไปตามจับคนร้ายทางนู้นไป หมวดพักก็ยิ่งร้อนรน วางวิทยุสื่อสารเอาไว้บนโต๊ะ แล้วรีบออกจากบ้านไป สายสืบชาที่แอบฟังอยู่ พอหมวดพักออกไป ก็แอบเข้าไปในบ้านของหมวดพัก เธอก็จึงได้เจอกับวิทยุสื่อสารของนักสืบอีแจฮันที่มีสติกเกอร์สีเหลืองรูปยิ้มของเธอแปะเอาไว้อยู่ หมวดพักขับรถมุ่งหน้าไปที่อินจู เขาไปหาคนที่มีรอยแผลเป็นจากไฟลวกอยู่ที่มือ คนที่ให้ปากคำใส่ร้ายพี่ของเขาในคดีที่อินจู หมวดพักเข้าไปต่อยหน้าหมอนั่น แกรู้อยู่แล้วใช่ไหม ว่าไอ้แทจินมันคือคนร้ายตัวจริง แล้วทำไมแกต้องใส่ร้ายพี่ของฉันด้วย ถ้าใช่แล้วพวกแกจะทำไม พวกแกงั้นเหรอ มีใครนอกจากฉัน ก็ไอ้ลุงตำรวจรุ่นเด๋อนั่นไง ที่มันมาหาฉันอาทิตย์ที่แล้ว คนที่เขาหมายถึงก็คือหัวหน้าซู และเขาพูดว่ายังไง หลังจากที่พักซอนอูออกมาจากสถานพินิจเขาได้มาเอาผ้าพันคอสีแดงจากแกไปใช่ไหม ใช่ แล้วจะทำไม แล้วคุณมาหาผมที่นี่ เพื่อจะขุดคุ้ยมันขึ้นมาทำไมอีก คดีมันก็หมดอายุความไปแล้วนี่ ถึงมันจะเป็นหลักฐานที่สำคัญในคดีที่อินจู แต่คดีความมันก็หมดอายุไปแล้ว หมวดพักจึงถามว่าหลังจากนั้นเขาไปไหนต่อ และหมวดพักก็ไปที่สน.อินจู ขอแฟ้มคดีที่หัวหน้าซูมาขอเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว หัวหน้าซูมาขอแฟ้มคดีสืบสวนการเสียชีวิตของพักซอนอู เขาไม่ได้มาเอาแฟ้มคดีลุมโทรมที่อินจูหรอครับ แน่ใจนะครับว่าเขามาขอดูแฟ้มนี้จริงๆ ผู้อำนวยการคิมก็ได้รับรายงาน เรื่องที่หัวหน้าซูไปขอดูแฟ้มคดีสืบสวนต่างๆที่อินจู ก่อนที่เขาจะตาย สายสืบชาก็นั่งดูวิทยุสื่อสารที่เอามาจากบ้านของหมวดพัก แล้วก็คิดสงสัยว่าวิทยุนี่มันมาอยู่ที่หมวดพักได้ยังไง ในอดีตเจ้าหน้าที่ชาออกไปสืบคดี เจอกับรุ่นพี่ของนักสืบอีจาฮัน ที่เคยทำงานร่วมกันกับนักสืบอีจาฮัน แต่ตอนนี้อยู่คนละสน.เธอจึงถามเรื่องวิทยุสื่อสารที่นักสืบอีแจฮันชอบพกเอาไว้ ที่เขาบอกว่าเป็นเครื่องรางนำโชค อันนั้นมันเกี่ยวข้องกับรักแรกของอีแจฮันน่ะ รักแรกเหรอคะ ใช่ รักแรกของเขาตายไปแล้ว เขาก็เลยพกมันเอาไว้ติดตัวไปด้วยทุกที่ เขาอาจจะตัวใหญ่เหมือนหมีกินรังผึ้ง แต่เป็นคนโรแมนติกมากเลยแหละ เขาน่ะไม่ชอบไปดูหนังใช่ไหม ตอนที่ผู้หญิงคนนั้นตาย เธอได้ทิ้งตั๋วหนังเอาไว้ให้เขา เจ้าหน้าที่ชาก็เลยนึกถึงวันคริสต์มาสที่เธอเอาตั๋วหนังให้กับนักสืบอีแจฮัน เจ้าหน้าที่ชากลับมาที่สน.ก็เอาแต่เหม่อ ใจลอย ไม่มีกระจิตกระใจจะทำงาน ไม่สนใจคนรอบข้าง ไม่คุยกับใครเลย สายสืบอีจึงเข้าไปคุยด้วย พักหลังนี้เป็นอะไร ใจลอยแบบนี้จะออกภาคสนามได้ยังไง ยังไม่ลืมเธองั้นหรอคะ รักแรกของรุ่นพี่น่ะ พอได้ยินว่าเธอตายไปแล้ว สายสืบอีก็เงียบไปสักพัก งั้นเธอคงจะไม่เป็นไรแล้วล่ะ พูดเพ้อเจ้อได้แล้วนี่ แล้วสายสืบอีก็เดินหนีไป หมวดพักไปหาตำรวจที่เป็นคนดูแลคดีการฆ่าตัวตายของพักซอนอู มีอะไรแปลกเรื่องการสอบสวนบ้างไหมครับ ก็อย่างที่ผมเขียนไว้ ถ้าคุณเป็นน้องของเขาจริงๆ คุณก็ต้องรู้ เพราะวันนั้นคุณเองก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย พักซอนอูถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เด็กชายพักก็ร้องไห้ตามพี่ไป แต่หมอก็ไม่อาจยื้อชีวิตของเขาเอาไว้ได้ แม่ของพักซอนอูก็ตามมาที่โรงพยาบาล ก็แทบจะเป็นลม ที่เห็นศพของลูกชายตัวเอง ตำรวจก็มาแจ้งว่าลูกของคุณมีอาการซึมเศร้า บาดแผลมันก็สอดคล้องกับเรื่องนั้น มันค่อนข้างเห็นได้ชัดว่าเป็นการฆ่าตัวตาย เว้นแต่ว่าพวกคุณอยากจะให้มีการชันสูตร ไม่ค่ะ ฉันไม่อยากให้ซอนอูต้องเจ็บปวดเพราะมีดอีก พักซอนอูเสียชีวิตเวลา 16:30 น.ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2000 ในอดีตวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2000 เด็กในคดีรุมโทรมถูกปล่อยตัว แม่ของซอนอูก็มารอรับเขา พากลับมาที่บ้าน ซอนอูก็มองดูรอบๆบ้านด้วยความคิดถึง แฮยองอยู่ที่ไหนเหรอครับแม่ เลิกคิดเรื่องที่จะเจอกับแฮยองได้แล้ว และแม่ของเขาก็ออกไปทำงาน ซอนอูไปดักรอดงจิน ฉันไม่ได้จะมาเอาเรื่องนายหรอก ตอนอยู่สถานพินิจฉันรู้ความจริงหมดแล้ว ว่าใครกันแน่เป็นตัวการ นายไม่ต้องช่วยฉันหรอก ฉันจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง แค่บอกมาว่าของนั่นมันอยู่ที่ไหน ผ้าพันคอสีแดงมันอยู่ที่ไหนกันแน่สายสืบอีกลับมาที่บ้านก็เจอหัวหน้าคิมทำเป็นเอานาฬิกามาซ่อมกับพ่อสายสืบอีสิ่งที่เขาทำก็เหมือนเป็นการมาขู่ให้สายสืบอีต้องเลือกระหว่างความยุติธรรมกับครอบครัวของตัวเอง สายสืบอีได้รับสายจากพักซอนอูผมเพิ่งถูกปล่อยตัวออกมาวันนี้นายเป็นยังไงบ้างล่ะฉันกำลังจะไปที่อินจูอยู่พอดีเลยผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณนักสืบครับ ผมมีหลักฐานของคดีเฮซึงนะครับแน่ใจเหรอหลักฐานคืออะไรมันคือผ้าพันคอสีแดงที่เธอใส่ในวันเกิดเหตุนะครับแต่ผมไม่ไว้ใจคนอื่น ผมอยากจะมอบมันให้ถึงมือของคุณเองสายสืบอีก็กำลังจะออกไป แต่ก็มีคดีด่วนเข้ามาสายสืบอีที่เป็นห่วงเจ้าหน้าที่ชาที่ออกภาคสนามครั้งแรกก็จึงตามขึ้นรถตำรวจนั้นไปด้วยตำรวจทุกคนก็แยกย้ายตามหาตัวคนร้ายเจ้าหน้าที่ชาที่ขึ้นไปเช็คบนดาดฟ้า ก็เจอกับคนร้ายที่แอบอยู่จึงได้ต่อสู้กันแต่คนร้ายเป็นผู้ชายและมีอาวุธเธอจึงสู้ไม่ไหว แต่ก็ยังโชคดีที่สายสืบอีเข้ามาช่วยและสายสืบอีก็ถูกแทงสายสืบอีก็ถูกนำตัวขึ้นรถพยาบาลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชาบาดเจ็บบ้างหรือเปล่าคะก็เจ็บนะสิถามมาได้คิดว่ามันแค่อันคันหรือไง หยุดร้องไห้ได้แล้วฉันไม่ตายหรอกนะ เรื่องนั้นรุ่นพี่จะรู้ได้ยังไงคะถ้าเธอไม่หยุดร้องไห้ฉันจะล้อเธอไปอีก30 ปีเลยคอยดูรอให้ฉันออกจากโรงพยาบาลก่อนเถอะฉันชอบรุ่นพี่ ฮะฉันน่ะชอบรุ่นพี่มากๆเลยค่ะถ้ารุ่นพี่จะรักคนอื่นก็ได้ จะไม่ลืมรักแรกก็ไม่ว่าแต่รุ่นพี่ห้ามเจ็บห้ามตายนะคะแล้วเจ้าหน้าที่ชาก็ร้องไห้ฟูมฟายออกมา สายสืบอีก็ทำตัวไม่ถูกเพราะในรถไม่ได้มีแค่พวกเขาสองคน กลับมาที่ปัจจุบันสายสืบชาโทรหาหมวดพักหลายสาย แต่ก็ไม่มีใครรับตำรวจอ้วนกับตำรวจผอมก็เอาข้อมูลรุมโทรมนักเรียนหญิงที่อินจูมาให้สายสืบชา พวกเราตรวจสอบดูแล้วพบว่ามีหลักฐานคืออสุจิและน้ำลายในที่เกิดเหตุด้วย แต่มันไม่ถูกหยิบขึ้นมาเป็นหลักฐานต่อรูปคดีเลยใช้แค่คำให้การของเหยื่อกับพยานและคนร้ายคำให้การของพยานกับเหยื่อมีรายละเอียดที่ตรงกันหมดแต่มีบางอย่างที่หายไป มันคือผ้าพันคอสีแดง คำให้การในครั้งแรกของเหยื่อพูดถึงผ้าพันคอสีแดงด้วยเธอสวมมันตอนที่ถูกกระทำชำเราและเธอก็ทิ้งมันเอาไว้ในที่เกิดเหตุพวกเขาไม่ได้สนใจเรื่องผ้าพันคอสีแดงนั่นเลยแม้แต่นิดเดียว หมวดพักก็นึกถึงตอนที่โทรคุยกับหัวหน้าซูมีเสียงของหวอรถพยาบาลดังอยู่ใกล้ๆมีเสียงเข็นเตียงของผู้ป่วยฉุกเฉินต่อไปก็มีเสียงลิฟต์เปิด เสียงวอของเจ้าหน้าที่อาสาเขาต้องอยู่หน้าห้องฉุกเฉินแน่หมวดพักที่ลองเดินตามคำสันนิษฐานของตัวเองอยู่ก็ต้องรีบหลบเพราะมีพวกตำรวจกำลังตามหาตัวเขาอยู่สุดทางที่หมวดพักเดินไป ก็เป็นบันไดหนีไฟเขาเริ่มจากตรงนี้แล้วเขาไปที่ไหนต่อจากป้ายถ้าขึ้นไปชั้นบนจะเป็นกุมารเวชศาสตร์ชั้นล่างเป็นแผนก MRI ห้องเก็บตัวอย่างเลือดเขาก็นึกถึงตอนที่พาพี่ส่งมาที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ได้เจาะเลือดของพี่ออกไปด้วย พี่กรีดข้อมือตัวเองเลยเสียชีวิตแล้วก็ยังไม่พบร่องรอยของการต่อสู้หรือว่ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องถ้าเป็นตัวอย่างเลือดเมื่อ15 ปีก่อนคงถูกทำลายไปแล้วแต่ผลการตรวจของเลือดน่าจะยังอยู่หมวดพักจะเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ในห้องเมื่อหลายวันก่อนมีผู้ชายคนนี้มาขอผลเลือดหรือเปล่าครับ เขาก็เอารูปของหัวหน้าซูให้ดูฉันบอกพวกนักสืบที่มาก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ ว่าหลายวันก่อนเขาก็มาที่นี่ถามถึงเรื่องตัวอย่างเลือด ผลของใครเหรอครับ ตัวอย่างของใครตัวอย่างของคนไข้ที่ถูกนำตัวมาที่ห้องฉุกเฉินเมื่อปี 2000 ชื่อพักซอนอู ไม่พบแอลกอฮอล์ในเลือดไม่พบสารเสพติดแต่พบว่ามีสารกดประสาทอยู่ในเลือดของเขาด้วยค่ะสารกดประสาทงั้นเหรอครับ ค่ะเราพบสารกดประสาท 18 มิลลิกรัมต่อลิตรในตัวอย่างเลือดนั้นปริมาณยาขนาดนั้นจะทำให้คนไข้หมดสติได้ไหมครับถ้าเป็นคนทั่วไป ก็อาจจะหมดสติได้ค่ะ สายสืบชาก็ตามมาเจอหมวดพักที่โรงพยาบาลส่วนหมวดพักก็กำลังอึ้งกับความจริงที่ได้รู้ พักไฮยองนายมาทำอะไรที่นี่นายไม่รู้ตัวบ้างหรือยังไง ถ้านายบุ่มบ่ามทำอะไรลงไป มันก็จะยิ่งน่าสงสัยนะ เขาไม่ได้ฆ่าตัวตายครับ ว่าไงนะพี่ของผมเขาไม่ได้ฆ่าตัวตาย พวกเขาตรวจพบสารกดประสาทในเลือดของพี่ผมเมื่อ15 ปีก่อนมีคนวางยานอนหลับเขาแล้วก็จัดฉากให้เหมือนการฆ่าตัวตายหัวหน้าแผนกไม่ได้พยายามจะเปิดโปงคดีลุมโทรมที่อินจูแต่พยายามจะเปิดโปงคดีของพี่ผม ผมจะไม่ยอมให้พี่ของผมต้องตายซ้ำอีกแน่ๆ ผมจะต้องหยุดมันเมื่อกี้นายพูดอะไรนะนายคงไม่ได้หมายถึงปัจจุบัน แต่นายจะช่วยเขาในอดีตหมายถึงแบบนั้นใช่ไหม สายสืบชาวิทยุสื่อสารออกมาจากกระเป๋าฉันมีเรื่องต้องถามนายทำไมวิทยุสื่อสารนี่ถึงไปอยู่กับนายฉันรู้ว่ามันเป็นของใครมันเป็นของรุ่นพี่อีแจฮันแล้วมันอยู่กับนายได้ยังไง สายสืบอีฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ชาก็นอนเฝ้าอยู่ข้างๆงั้นตอบมาว่าทำไมของนี่ถึงอยู่กับนายผมเคยถามคุณครั้งหนึ่ง ว่าถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงถ้าได้รับข้อความจากอดีตตอนนั้นคุณบอกว่าจะขอให้เขาปกป้องคนสำคัญของคุณผมก็เหมือนกันกับคุณ ต่อให้ต้องเสี่ยงกับหายนะที่จะตามมาผมก็ต้องช่วยพี่ของผมให้ได้นายกำลังพูดเรื่องอะไรของนายกันแน่ ตอนคดีลักพาตัวคิมยุนจองคุณถามผมว่าพบร่างของซอยยงจุนได้ยังไงใช่ไหมครับนักสืบอีแจฮันเขาเป็นคนบอกผมเองเขาบอกว่าศพอยู่ที่ท่อระบายน้ำหลังโรงพยาบาลจิตเวชซูนินในตอนนั้น นักสืบอีแจฮันก็หายไปในปี 2000 เราคุยกันผ่านวิทยุนั่น เหลวไหลน่าไม่ใช่แค่นั้นนะครับทั้งคดีคยองกีนัมบูคดีโจรกรรม คดีที่ฮงวอนดงอดีตก็ถูกเปลี่ยนไปเมื่ออดีตเปลี่ยนปัจจุบันมันก็จะเปลี่ยนด้วยจากวิทยุสื่อสารอันนี้คนที่น่าจะตายไปแล้วกลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้วก็มีคนบริสุทธิ์บางคนต้องตายไปเหมือนกัน
ก็ได้
ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงบางอย่างในอดีต ก็ต้องรับผลกับสิ่งอื่นที่จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยทุกอย่างมันอาจจะพังทลายลงไปหมด แต่มีอีกอย่างที่ผมยังไม่ได้บอกกับเขา ว่าเขากำลังจะตายวันที่3 สิงหาคมเขาจะต้องตายที่โรงพยาบาลจิตเวชซูนินผมบอกเขาแบบนั้นไม่ได้ อะไรนะนายหมายความว่ายังไงปี 2000 ก่อนที่นักสืบอีแจฮันจะเสียชีวิต เขาติดต่อผมมาทางวิทยุ แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหยุดพูดจาไร้สาระได้แล้วมันเป็นไปไม่ได้เวลา 5:23 น.เสียงวิทยุสื่อสารก็ดังขึ้น สายสืบชาก็ตกใจ ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น หมวดพักแฮยอง ผมรู้ตัวคนร้ายในคดีอินจูแล้วครับ ไม่ใช่พักซอนอู ผมจะจัดการให้เองครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ หมวดพักก็แย่งวิทยุสื่อสารมาจากมือของสายสืบชา ได้โปรดช่วยพี่ของผมด้วย หมายความว่ายังไงครับ พี่ผมเขาถูกใส่ร้ายอย่างที่คุณคิดจริงๆ อีกอย่างเขาจะตายวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2000 เขาจะถูกฆาตกรรม ผมคิดว่าเขาฆ่าตัวตาย แต่มันไม่ใช่ครับ มีคนฆ่าเขาและพยายามจัดฉากว่าเป็นการฆ่าตัวตาย อะไรนะครับ คุณบอกว่าวันที่ 18 กุมภาพันธ์งั้นเหรอครับ สัญญาณวิทยุก็ขาดหายไป นายทำอะไรของนาย นี่มันอะไรกันน่ะ พักแฮยองตอบฉันมาสิ ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร สายสืบอีก็รีบออกไปจากโรงพยาบาลทันที เพราะวันนี้คือวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ตอบฉันมาสิ ผู้ชายคนนั้นคือใคร คุณก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเขาคือใคร เป็นไปไม่ได้ อีแจฮัน รุ่นพี่เขาตายไปแล้ว หมวดพักก็ตอบว่า แต่อีกที่เขายังมีชีวิตอยู่ครับ อยู่อีกฝั่งของวิทยุสื่อสารนี่ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการสปอยใน EP นี้ ถ้าหากเพื่อนๆชอบการสปอยของผม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ